สวัสดีครับ เจอกันวันเสาร์นะครับ วันนี้ช่างแกะเนี่ยครับ เอาสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาให้ FC ช่างแกะได้ ร่วมเป็นเจ้าของนะครับ <laughs> ครับผม วันนี้ช่างแกะนะครับ ทำมีดเล็กออกมานะครับ ประมาณ10เล่มนะครับนะ พอดีมี FC ช่างแกะนะครับ อยากได้มีดประมาณสัก5นิ้ว6นิ้วนะครับ แต่ว่าเป็นทรงอิเน็บเล็กนะครับนะ ก็ ช่างผมก็เลยทำออกมาครับ พอดีผมได้เขากวางนะครับ เขากวางเรนเดียร์นะครับ อันนี้คือเขากวางเรนเดียร์นะครับนะ ไม่รู้ว่าซันตาคลอสเนี่ยครับวันที่25เนี่ยครับ ซันตาคลอส น่าจะทำหล่นลงมานะครับ น่าจะ ทำหล่นลงมานะครับ มีคนเก็บได้นะครับ เอามาขายให้นะครับ <laughs> ครับ แต่ว่ามันมีข้างเดียวนะครับ ถ้ามีเป็นคู่นี่ผมจะให้ช่างเขาแกะ ตัวกวางแล้วก็เอาเขาใส่นะครับ แต่ว่านี่มันมีข้างเดียวแล้วครับ ก็เลยว่าเอ๊ะเอามาทำด้ามมีดดีกว่านะครับ พอทำออกมาแล้วครับเอาใส่แล้วนะครับ มันก็สวยดีนะครับ ดูเผินๆเหมือนกับงาช้างเลยนะครับนะ เหมือนกับงาช้างเลยนะครับนะ ขาว เป็นธรรมชาติดีนะครับ อันนี้ผมขัดแล้วนะครับนะ ก็เป็น มีดก้านวาวนะครับ ก้านวาวเรือครับ ก้านวาวเรือครับ ผมทำออกมา10เล่มนะครับ แต่ทีนี้ว่ามีFC ช่างแกะเนี่ยซื้อไปแล้ว2เล่มนะครับนะ พอดีเอารูปให้เขาดูเขาก็จองมาทันทีเลยนะครับ ก็ยังไม่มีใครเห็นนะครับนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวให้เห็นพร้อมๆกันดีกว่านะครับนะแล้วจะได้ว่า จะได้แบบว่าเฉลี่ยกันนะครับนะ ใครที่อยากได้มีดเล็กนะครับ แล้วก็เป็นด้ามเขากวางนะครับ ราคาพอเหมาะพอเจาะนะครับ ไม่แพงไม่ถูกเท่าไหร่นะครับนะเป็นของสะสมนะครับ ก็มีนะมีเป็น เขามะละอยู่บ้าง อันนี้ไม่ใช่เขากวางเรนเดียร์นะครับ อันนี้จะเป็นเขากวาง มะละนะครับนะเขากวางมะละเนี่ยมีอยู่ 2-3 เล่มนะครับนะก็อันนี้ก็ใส่ อันนี้ มีทองเหลืองทองแดงนะครับนะเป็นคล้ายๆว่า เป็นเนี่ยครับ เป็นตองนะครับนะ ไว้ข่มอาถรรพ์ได้ดีเลยนะครับนะครับผม ก็อันนี้เป็นสีขาวๆนี่จะเป็นเขากวางเรนเดียร์นะครับนะ ผมก็ตัดออกมาครับ ก็จะขายในราคาไม่แพงนะครับนะ ก็แล้วแต่ไอ้ FC ช่างแกะครับไวใครไวมันนะครับ ผมขายเล่มละ 2,000 ลวดนะครับ <laughs> ครับผมก็แล้วแต่นะครับนะ ก็ไวๆหน่อยก็แล้วกันนะครับนะ ก็หมายความว่าไวใครไวมันครับ โอนก่อนได้ก่อนนะครับ เกี่ยวนี่ก็เป็นทองเหลืองนะครับนะตัวมีดนี่เป็นเหล็กก้านวาวนะครับ ความหนาก็ประมาณ6 มิลนะครับนะ 5-6 มิลขึ้นไปนะครับนะ ไม่ใช่ว่าบางกระแตดแดดนะครับนะ ก็สามารถที่จะเอาฟันไม้เนี่ยครับ เอาฟันไม้ พอเหมาะเนี่ยครับเท่าแขนนี่ผมว่าฟันได้เลยนะครับ เพราะว่า ไอ้เหล็กก้านวาวนี่มันอานุภาพมันก็ เหลือกินเหลือใช้แล้วครับ เรื่องความคมนะครับ รูปทรงก็สวยงามนะครับ รูปทรงก็สวยงามนะครับ ทำกับข้งกับข้าวนะครับนะ กกไก่นี่ได้เลยสบายเลยนะครับ ผมจะขายราคา 2,000 นะครับนะ ราคา 2,000 แค่นั้นนะครับ ผมเหลืออยู่8เล่มนะครับตอนนี้นะ อยู่8เล่ม ฝักนี่ก็เป็นไม้สักทองนะครับ ไม้สักทองครับ ไม้สักทอง อันไหนของอันไหนไม่รู้เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย งามเลยนะครับนะ เนี่ยครับ ซื้อให้ เนี่ยครับ ซื้อให้เป็นรางวัล ของตัวเองนะครับนะ ใช้ใส่ในกระป๋องกระเป๋านะครับ กระเป๋าถืออะไรเนี่ยก็ได้หมด เอาไว้ดำรงชีพนะครับ ปอกผลไม้ ปอกผลไม้เนี่ยครับ ปอกผลไม้ก็ได้
ถื อให้ดูหน่อยครับ
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ถืออย่างนี้
อย่างนี้เหรอ
อืม เออ
พอดีมือเลยครับนะ กระชับนะครับ กระชับมือนะครับ โค้งรับกับมือนะครับ ไม่ต้องกลัวมันจะลื่นไปข้างหน้านะครับนะ เพราะว่ามันเป็น โค้งนะครับ โค้งทุกเล่มนะครับนะ โค้งทุกเล่ม งามทุกช็อตนะครับ งามทุกช็อต โค้งทุกเล่มนะครับ ก็เนี่ยครับ ถนัดมือดีครับนะ ก็ เป็นมีดที่ดีเล่มหนึ่งในรอบปีนี้เลยนะครับนะ ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับนะ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าปีหน้าซานตาคลอสจะผ่านมาทางเมืองไทยหรือเปล่านะครับ <laughs> ครับผม พูดถึงคริสต์มาสนี่ ก็มีเรื่องเล่า อยู่บ้างเหมือนกันครับ เอาสักนิดไหม เล่าตอนเด็กๆเนาะ ก็บ้านผมเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ในเมืองนะครับนะ แล้วก็โบสถ์คริสต์นะครับโบสถ์คริสต์เนี่ยจะห่างจากบ้านผมก็ประมาณสัก 300-400 เมตรนะครับจะไปโบสถ์นี่ต้องผ่านบ้านผมนะครับ เพื่อนผมนี่นับถือคริสต์ก็เยอะนะครับเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กๆนะครับ พอวันที่25 ธันวานะของทุกปีนะครับ เพื่อนๆก็จะมา นัดแนะกับผมนะครับให้ ตื่นเช้าๆหน่อยครับนะไปร่วมขบวนเขาจะไปร้องเพลงตามบ้านนะครับนะเขาจะรวมตัวกันนะครับบ้านไหนถือคริสต์นะครับเขาก็จะไปเช้ามาวันคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะไปร้องเพลงหน้าบ้านนะครับเจ้าของบ้านเขาก็จะเตรียมขนมนมเนยไว้เต็มเลยครับโอ้โห ช่างแกะก็เตรียมย่ามมาเลยนะครับนะ ย่ามสะพายไปเลยครับโอ้ขนมนี่ เพียบเลยครับโอ้เขาไม่ห่วงนะครับเขาให้เด็กๆนะครับนะครับ ให้รางวัลให้ของขวัญให้อะไรกันนะครับ ก็สนุกดีครับวันคริสต์มาสนะครับปีนี้ก็ ซันตาคลอสเนี่ยก็ประทาน ให้เขาเรนเดียร์ช่างแกะมาข้างนึงนะครับก็เลยมาทำให้ ทำด้ามมีดให้ FC ช่างแกะนะครับ มันหมดแล้วหมดเลยนะครับรอปีหน้านะครับเขาอาจจะเอามาให้ช่างแกะ อีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับนะก็ไม่แน่ใช่ไหมครับนะ ของอยู่อย่างนี้อยู่ๆมันก็ได้มานะครับนะเป็นโชคดีของ FC ช่างแกะนะครับนะที่ได้เขากวางเรนเดียร์แบบนี้นะครับนะ ผมก็ตั้งใจทำให้เป็นพิเศษเลยครับนะ ก็ FC ที่เห็นนะครับใครก็ได้นะครับที่พร้อมจ่ายนะครับพร้อมโอนนะครับก็เอาไปได้เลยนะครับนะคิดว่า ก็วันนี้ก็จะอำลาก่อนนะครับก็ขอฝากอันนี้ไว้นะครับ Line ID ไม่ใช่ Line ID Line ผมนี่ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0863780810 เนอะ <laughs> แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0899547220 ครับอันนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับนะจะถึง2 ชั่วโมงหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะรีบๆหน่อยนะครับ สวัสดีครับ